วันพุธที่ 27 มีนาคม 2567 เวลา 9:30 น.นางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 3 ประจำปี 2567 ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมาย ด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านแรงงาน ผู้แทนกระทรวงการคลัง ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เข้าร่วมการประชุม การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาคู่มือบริหารความเสี่ยง และแผนการบริหารความเสี่ยงกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงาน ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถาม การใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน